สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการ ทำยังไงเราจะได้ในสิ่งที่ปรารถนา ใช่ไหม มีหลายๆคนนะคะที่ตาม คลิปของโค้ชเนาะ แล้ว อาจจะ ไม่ค่อยเข้าใจว่าจริงๆโค้ชมาพูดเรื่องอะไรใช่ไหม จริงๆโค้ชก็มาพูดเรื่องที่เราปรารถนาสิ่งใดแล้วเราก็ได้สิ่งนั้นหรือการ manifest นะคะ การ manifest หรือว่าการใช้กฎแรงดึงดูดนั่นเองนะคะ แต่ว่าคลิปก่อนๆอาจจะ ปรับ นะคะ เขาเรียกว่าปรับภายในของเราก่อน ปรับภายในของเราก่อนนะคะ ปรับภายในที่โค้ชเคย ทำมาเนาะ แล้วโค้ชก็มาบอกต่อให้พวกคุณนะคะ การที่เราอยู่คนเดียวบางครั้ง มันไม่ได้แย่ใช่ไหม โค้ชบอกว่าการอยู่คนเดียวมันไม่ได้แย่แต่มันกลับเป็นสิ่งที่ดี ที่ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยที่ไม่มีใครคอยมาขัดมาอะไรใช่ไหม บางคนอยู่ครอบครัวใหญ่นะคะ อาจจะลำบากในการ อยู่เงียบๆอะนะ การที่เราอยู่ครอบครัวใหญ่อะค่ะ เวลาที่เราจะเงียบได้ก็คือเวลาที่เราเข้าห้องนอนใช่ไหมคะ คือเราจะนอนใช่ไหม บางคนอาจจะมีแฟน ที่นอนอยู่ห้องเดียวกัน มีลูกที่นอนอยู่ห้องเดียวกันนะคะ คุณจะไม่สามารถที่จะอยู่ในความเงียบได้เลยนะคะ <laughs> เราจะไม่สามารถอยู่ในความเงียบได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ โค้ชถึงบอกว่าการอยู่คนเดียวมันไม่ได้แย่นะคะ การอยู่คนเดียวมันไม่ได้แย่ แต่มันเป็นสิ่งที่ จักรวาลเนี่ยประทานให้คุณนะคะ ท่านได้เลือกคุณแล้วว่าคุณคือ ลูกรักของท่านน่ะนะคะ เป็นคนที่ท่านเลือกให้เป็นผู้ ที่ ตื่นรู้ นะคะ ให้เป็นคนตื่นรู้นะคะ ตื่นรู้เพื่อที่จะได้บอกต่อสิ่งที่คุณตื่นรู้ให้กับผู้คนอีกมากมายนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ตื่นเหมือนคุณนะคะ นะ จริงๆ เมื่อก่อนโค้ชก็เคยคิดว่าทำไมโค้ชต้องอยู่คนเดียวใช่ไหม ทำไม โค้ชมีเพื่อนมีแฟนมีลูกมีครอบครัวแต่ทำไมโค้ชถึงไม่ได้อยู่กับพวกเขาใช่ไหม โค้ชเคยคิดนะคะ แต่พอโค้ชมาคิดอีกทีนึงอะ การที่โค้ชอยู่แบบเนี้ย มันเป็นทางเลือกที่ เราได้ถูกเลือกไว้แล้วอะนะคะ ว่าเราจะต้องเป็นผู้ตื่นรู้แล้วก็มาบอกต่อแก่ผู้อื่นนั่นเองเนาะ โค้ชอะ เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ และก็คุณครูหลายๆท่านนะคะ ที่ท่านได้ออกมา บอกต่อเล่าต่อ แล้วก็เอามาแดปใช้กับชีวิตของเรานั่นเองนะคะทุกคน เนาะ คือ กฎแรงดึงดูดอะเราใช้กันอยู่ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหม มีหลายๆคนที่ เคยคิดบ้างไหมว่าสิ่งใดที่เราคิดซ้ำๆวนๆอะ สิ่งนั้นมันมักจะเข้ามา ใช่ไหม บางคนอาจจะ เอ้ยทำไม <laughs> นะคะทำไมว่าคนคนเนี้ย เขาถึงเข้ามาในชีวิตของเรา นะคะ ทำไมคนแบบนี้ถึงมาอยู่ในชีวิตของเรา คุณเคยคิดไหม กฎแรงดึงดูดอะค่ะ หรือว่าจักรวาลเนี่ย นะคะ หรือว่าจิตของเราอะค่ะจิตใต้สำนึกของเราอะเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งไหนที่เราชอบหรือเราไม่ชอบ นะคะแต่เขาจะรู้แค่ว่า สิ่งใดที่ เราหรือว่านายของจิตใต้สำนึกเราเป็นนายของจิตใต้สำนึกใช่ไหมสมอง อะ คือสิ่งใดที่สมองคิดซ้ำๆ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 นะคะจิตใต้สำนึกของเราเขาจะคิดว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราชอบหรือเจ้านายของเขาชอบนั่นเองค่ะแล้วเขาก็พาเข้ามาค่ะโดยที่เขาไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งนั้นน่ะเราชอบจริงหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมบางคนจะคิดว่าไม่อยากได้แฟน เจ้าชู้นะคะก็จะไม่เอาแฟนเจ้าชู้ไม่เอาแฟนเจ้าชู้ก็คือคิดเป็นการย้ำคิดย้ำทำก็ย้ำอยู่อย่างนั้นค่ะว่าไม่ชอบคนเจ้าชู้ไม่ชอบคนเจ้าชู้แต่ไอ้เจ้าจิตใต้สำนึกอะค่ะเขาไม่รู้หรอกว่าเราไม่ชอบนะคะแต่เขาจะ รับรู้แต่ไอ้สุดท้ายของเราคือเจ้าชู้นะ สุดท้ายเขาก็พาไอ้เจ้าคนเจ้าชู้เข้ามาในชีวิตของเราซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอยู่แบบนั้นนะคะ นะ ให้เราคิดใหม่ค่ะตอนนี้คือให้เราคิดใหม่ให้เราเป็น นายนะคะให้เราเป็นนายโดยสั่งจิตใต้สำนึกของเราใหม่ค่ะเอาเฉพาะสิ่งที่เราปรารถนาค่ะทุกคนนะคะ เอาเฉพาะสิ่งที่เราปรารถนาค่ะสิ่งไหนที่เราไม่ปรารถนาเราจะไม่คิด นะด้านลบเราจะไม่คิดเราจะไม่มีคำว่าไม่ในความคิดของเรานะคะเวลาที่เรา ขอจักรวาลนะคะหรือว่าเวลาที่เราขอพระเจ้าหรือขออะไรทุกอย่างใช่ไหม หรือว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวนะคะ เขาเรียกว่าเวลาที่เราขอพรขอพรจากพระเจ้าขอพรจากจักรวาลนะคะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราจะไม่มีคำว่าไม่นะคะ คือลูกไม่เอาผู้ชายเจ้าชู้ลูกไม่เอาผู้ชายขี้เมาอะไรเงี้ยไม่เอาค่ะนะคะเราจะเฉพาะที่เราปรารถนา ไอ้คำว่าไม่คือไม่ลูก ขอ ผู้ชายที่รักลูกคนเดียว <laughs> ฉัน มีแฟนใช่ไหมแฟนฉันรักฉันคนเดียว เงินรักฉันอะไรประมาณนี้นะคะให้เราแบบ ไม่มีคำว่าไม่อ่ะ นะคะ คิดออกกันไหม <laughs> คิดออกกันไหมคะว่าจะทำยังไงที่มันจะไม่มีคำว่าไม่เนาะ เคย checklist ไหมคะ checklist นะคะว่า สิ่งที่เราปรารถนาคืออะไรสิ่งที่เราไม่ปรารถนาคืออะไรนะคะเอาสิ่งที่เราปรารถนาจริงๆโดยไม่มีคำว่าไม่ในนั้นนะคะ เขียนลงไปในสมุดนะคะ หรือ ในโทรศัพท์ก็ได้แล้วอ่านซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆในสิ่งที่เราปรารถนาเหมือนที่เราคิดซ้ำๆซ้ำๆในเรื่องที่เราไม่อยากได้อะ นะคะ แล้วมันก็ วนเข้ามาแบบนั้นนะคะชีวิตวนลูป โค้ชเคยเว้ยชีวิตวนลูปค่ะ นะเมื่อก่อนคือ โค้ชเป็นคนที่ เมื่อก่อนจะ เรื่องความรักอย่างเดียวนะคะเรื่องความสัมพันธ์ความรักอย่างเดียวเลยไม่ดึงดูดอย่างอื่นเลย <laughs> เพราะว่า เรารู้สึกตั้งแต่เด็กเหมือนว่าเราขาด ตรงนี้นะคะเราเหมือนว่าเราขาดแต่จริงๆเราไม่ขาดเลยอะเรารักตัวเองได้นะคะเมื่อก่อนรักตัวเองไม่เป็นนะคะ แต่ตอนนี้คือหันกลับมารักตัวเองค่ะนะคะ แล้วก็อยากจะ บอกให้ทุกคนนะคะนะการรักตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เขาตื่นมาก็ต้องยิ้มให้ตัวเอง นะคะ ยิ้มให้ตัวเองบอกรักตัวเองกอดตัวเอง ได้ค่ะทุกคนนะ ไม่ต้องโหยหาความรักจากใครอะเราสร้างของเราเองนะคะเราสร้างของเราเองเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองก่อนก่อนที่เราจะไปมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นนะคะให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองก่อน นี่คือการเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นในการใช้กฎแรงดึงดูดก็คือการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองก่อน เชื่อตัวเองให้ได้ก่อน 100% นะคะเชื่อก่อนค่ะนะมีหลายๆคนที่ไม่เชื่อตัวเองนะคะด้อยค่าตัวเองตลอด เพราะคนก็เป็นคนคนนั้นมาก่อนทุกคน โค้ชเป็นคนนั้นมาก่อนนะคะ การด้อยค่าตัวเอง ด้อยไป ด้อยจน นะ แล้ว โค้ชอยากให้ทุกคนเห็นรูปเก่าๆของโค้ชตั้งแต่อายุ30กว่าเนี่ย คือขี้เหร่มาก <laughs> ขี้เหร่มาก เพราะว่าคิดตลอดว่าตัวเองไม่สวยไง ตัวเองไม่สวย ยิ่งพอเลิกกับแฟนยิ่งหนักเลย เพราะว่าเราไม่สวย เพราะว่าเราแบบ ไม่ดูแลตัวเองด้วยนะคะ การเราไม่ดูแลตัวเองด้วย จากนั้นก็ ลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง นะคะ แล้วพอสักพักเรารู้สึกว่าเฮ้ย ความรักอ่ะมันไม่ได้เกิดจากใครที่ไหนเลย มันเกิดจากเรา นะคะ มันเกิดจากเรานะคะ เราอยากมีความสัมพันธ์ที่ดี เรามีความสัมพันธ์ที่ดีให้ตัวเองก่อนค่ะ แล้วเราจะเจอแต่ความสัมพันธ์ที่ดีค่ะทุกคน เจอแต่คนรอบข้างที่ดีเนาะ เพราะว่าการที่เราให้ค่าตัวเองก่อนนะคะ แล้วทีนี้ก็มาเจอ สุขภาพ นะคะ สุขภาพ เพราะโค้ชคิดตลอดว่าการเงิน มันเป็นเรื่องง่ายนะคะ สุขภาพ เรายังไม่ป่วยไง พอเรายังไม่ป่วยเราก็ไม่คิดว่าว่าสุขภาพมันสำคัญ แต่พอมาวันหนึ่งค่ะ นะพอมาวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยสุขภาพมันสำคัญนะ ในวันที่เราไม่สบายออดๆแอดๆนะคะ ในวันที่ เราเริ่มเป็นสว นะคะ พอเริ่ม50ค่ะทุกคน นะเรารู้สึกว่าร่างกายเราอ่อนแอ นะ ผิวก็เริ่มเหี่ยว ผิวเริ่มเหี่ยวทุกคน คอย่น <laughs> หน้าเริ่มมีริ้วรอย เริ่มออดๆแอดๆเริ่มเวียนหัว รู้สึกว่าไม่โอเค ไม่โอเค ทีนี้เราก็เริ่มมาเรื่องสุขภาพค่ะ โค้ชจะนั่งสำรวจตัวเองตลอด เปิดจักระทั้ง7นะคะ เปิดบ่อยมาก เปิดอาทิตย์ละครั้งนะคะ เพราะว่า เรารู้สึกว่าให้ ร่างกายของเราได้รีแลกซ์ ได้สำรวจใน ทุกส่วนของร่างกาย นะคะ ให้รู้ว่าตรงนั้นเราโอเคไหม เราขอบคุณทุกอวัยวะในร่างกาย ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายตลอดค่ะ จากนั้นมาก็คือการเริ่มให้ความสนใจ ในสุขภาพนะคะ เรารู้สึกว่าถ้าเราสุขภาพไม่ดี เราจะไปดึงดูดอะไรได้ เราจะไปทำอะไรได้นะคะ มันไม่มีกระจิตกระใจหรอกค่ะทุกคน ถ้าเราไม่สบายนะ เราไม่มี จิตใจที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรเลย นะคะจากนั้นก็เริ่มดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายทุกเช้า นะคะไม่ว่าวันนั้นโค้ชจะเป็นยังไงโค้ชก็ต้องได้ออกกำลังกายค่ะ จริงๆบางวันรู้สึกปวดหัวมากแต่ก็ฝืนลุกขึ้นมาแล้วก็ออกกำลังกายออกทั้งที่ยังรู้สึกว่า ร่างกายมันไม่โอเคนะตอนนั้นคือรู้สึกว่ามันแย่มากร่างกายนะคะรู้สึกว่าสุขภาพมันแย่มาก นะคะแล้วก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายแล้วรู้สึกเฮ้ย มันโอเคมันสดชื่นมันทำให้เรากระปรี้กระเป๋านะคะ ไอสิ่งที่ตรงไหนเจ็บๆปวดๆมันก็เริ่มคลายเริ่มดีขึ้นใช่ไหมจากนั้นเราก็เริ่มขอบคุณตัวเองขอบคุณสุขภาพขอบคุณ ทุกส่วนที่มันเป็นตัวเรานะคะ ขอบคุณได้นะคะทุกคนนะคะเขามีบุญคุณต่อเรามากค่ะ ไม่ว่ามือสองมือเท้าสองเท้าขาสองขานะคะใบหน้ามีสุผมมีแขนทุกอย่าง เขามีบุญคุณต่อเรานะคะการที่เขาประกอบขึ้นมาเป็นร่างของเราเนี่ยค่ะนะคะ แล้ว คุณรู้ไหมว่าพอสุขภาพของเราดีความสัมพันธ์ของเราดีค่ะ ความลื่นไหลของการเงินมันก็มาค่ะทุกคน นะคะแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันลื่นไหลไปทุกอย่าง นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่เริ่มอยากจะดึงดูดนะคะอยากจะใช้กฎแรงดึงดูดไม่รู้จะเริ่มตรงไหน โค้ชบอกเลยว่าสุขภาพนะคะ สุขภาพต้องมาก่อน <laughs> แล้วก็เริ่มความสัมพันธ์นะคะโค้ชบอกเลยว่าความสัมพันธ์มันไม่จำเป็นต้องว่าความสัมพันธ์กับบุคคลที่2ที่3นะคะ ให้คุณเริ่มความสัมพันธ์กับตัวเองก่อน นะคะคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปคุยกับคนอื่นให้รู้เรื่องนะคะขอให้เราคุยกับตัวเองรู้เรื่องก่อนเนาะ คุณเชื่อไหมว่า วันหนึ่งอะค่ะคุณจะรู้สึกว่าการที่เราคุยกับตัวเองอะแล้วเรามีบทสรุปให้ตัวเองอะมันโคตรเจ๋งอะมันโคตรดีอะทุกคนนะ มันโคตรดีจริงๆค่ะการที่เราปรึกษาตัวเองนี่แหละนะปรึกษาตัวเองเสร็จสับ มันมีบทสรุปมาให้ด้วย จริงๆลองทำดู <laughs> มันไม่ใช่ว่า เราคุยคนเดียวแบบ เดินตามถนนจะเมื่อไหร่นะคะเราคุยคนเดียวในห้องเงียบๆ แล้วก็ไม่ได้คุย ออกเสียงอะไรมากมายบางทีก็คุยในใจ แต่บางทีก็คุยออกเสียงเหมือนกันนะคะแบบ ยังไงดีอ่ะนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็มีบทสรุปมาให้คือเขารู้สึกว่าเฮ้ย มันดีมากมันไม่ได้แย่นะมันดีนะคะ แล้วทีนี้ นะ เขารู้สึกว่าเฮ้ย การเงินมันลื่นไหลค่ะทุกคน หรือบางสิ่งบางอย่างที่เราปรารถนา นะคะ บางทีเราแค่คิดนะคะยังไม่ได้เขียนลงไปใน สมุด ที่เราจะมีนะคะ สมุดบันทึกสมุด จักรวาลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนจะมีใช่ไหมโค้ชมีนะคะทุกคน <laughs> แล้วโค้ชก็ใช้นะคะ แต่ วันนั้นอะโค้ชรู้สึกว่าเฮ้ยบางครั้ง แค่เราคิดอะค่ะสิ่งที่เราปรารถนาคือมันเหมือนมีคนเขา อยากจะให้เราอยู่แล้วอะ จักรวาลเขาอยากจะให้เราอยู่แล้วอะค่ะ นะแต่เราอะ สร้างเหตุสร้างปัจจัยสร้างเหตุสร้างผลไม่พอที่จะได้รับไงคะ คือเราไม่เชื่อ พอเราไม่เชื่อค่ะจักรวาลเขาก็ไม่รู้จะเอาให้เราทำไมนะคะ เอาให้มันก็ไม่ได้เชื่อเนี่ย นะจริงไหม นั่นแหละค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องเชื่อตัวเองก่อนนะ เชื่อให้ได้ก่อนนะ จริงๆค่ะ จากผู้หญิงที่ ด้อยค่าตัวเองนะคะคิดว่า มันไม่มีใครรักเราอะบนโลกใบนี้ <laughs> แล้วก็รู้สึกไม่รักตัวเองด้วยอะจริงๆคิดว่าคุณค่าของเราอะก็คือทำให้คนอื่นยอมรับใช่ไหมทำให้คนอื่นยอมเหนื่อยค่ะเหนื่อยกับการที่เราต้องไป ทำให้คนอื่นยอมรับอะ แต่กลับไม่ยอมรับว่าตัวเองเก่งเว้ย ไม่ยอมรับว่าตัวเองทำได้ไม่ยอมรับว่าตัวเองสามารถที่จะมีชีวิตได้โดยที่ ไม่ต้อง มีบุคคลที่สาม บุคคลที่สองบุคคลที่สาม เราสามารถมีความสุขได้โดยที่มีแต่ตัวเรา นะคะ แล้ววันหนึ่งอ่ะเรากลับรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆนะ เมื่อก่อนถ้าโค้ชไม่สบายอะค่ะ โค้ชจะรู้สึกนอยไปหมดนะคะโค้ชจะนอยกับทุกคนทุกเรื่อง แต่พอมาวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ย ก็เราไม่สบายแล้วเราจะไปอะไรกับใคร เราไม่สบายเราก็กินยาพักผ่อน นะคะ ถ้ามันหนักก็ไปหาหมอแต่รู้สึกว่าโค้ชจะไม่ชอบการไปหาหมอนะคะ โค้ชรู้สึกว่าการไปหาหมอ บางครั้งมันเหมือนการธุรกิจทางการแพทย์นะคะทุกคน เพราะว่าโค้ชเคยโดนมา เมื่อก่อนอะโค้ชเป็นอะไรนิดหน่อยโค้ชจะไปหาหมอตลอดนะคะ โค้ชจะไปหาหมอตลอดเลย แล้วสิ่งที่โค้ช ได้กลับมาโค้ชก็งงว่าเฮ้ยเราเป็นแบบนั้นจริงเหรอเราเป็นแบบที่หมอเขาวินิจฉัยจริงเหรอ คือ ครั้งที่โค้ชแบบรู้สึกไม่โอเคนะคะก็คือ โค้ชรู้สึกเวียนหัว รู้สึกเวียนหัวแล้วก็ไปหาหมอ แล้วหมอก็ตรวจเลือดตรวจฉี่ตรวจ ปกติของคุณหมอนะคะ แล้วบทสรุปก็คือว่าโค้ชอะมีพยาธิตัวจี๊ด 45% ซึ่งคุณหมอบอกว่ามันเยอะมากอะมันเยอะมากที่ไม่เคยตรวจเจอขนาดนี้ เขาบอกว่าคือ 5% นี่คือเยอะที่สุดแล้วของคนเป็นตัวจี๊ดใช่ไหม แล้วโค้ชอะ 45% ทุกคนคิดว่าในเลือดของโค้ชอะมันน่าจะมีแต่ไอตัวพยาธิยัวเยียยัวเยียไปหมดอะ โค้ชบอกมันไม่ใช่นะโค้ชไม่กินดิบมาก่อนคือโค้ชไม่กินดิบ หมอก็บอกว่าไม่กินดิบก็มีโอกาสเป็นได้เพราะว่าบางทีเราล้างผักไม่สะอาดหรือว่าเขียงที่เราทำกับข้าวเราล้างไม่สะอาด นะคะ หรือว่ามือที่เรา หยิบข้าวเข้าปากหยิบของเข้าปากนะคะคือเราล้างไม่สะอาดเราก็สามารถที่จะเป็นตัวจี๊ดได้ นี่คือคุณหมอท่านบอกมานะคะ แล้วท่านก็ให้ยามาแล้วคุณหมอก็ให้ยามานะคะ แต่โค้ชไม่รู้เอายาไปวางไว้ไหนนะคะจนทุกวันนี้ นะจนทุกวันนี้โค้ชจะไม่รู้เลยว่ายาตัวนั้นอยู่ไหน คือโค้ชไม่ได้กินยาเลยค่ะทุกคน คือไม่ได้กินยาเลยแล้วก็คือแบบ มันไม่เชื่อแล้วอะตัวจี๊ด 45% คือมันไม่อะฉันไม่เคยกินของดิบอะไรเงี้ยฉันไม่เคยกินของดิบ อะฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะจากนั้นมาโค้ชก็เริ่มรู้สึกว่า ไม่อยากไปหาหมอละ ไม่อยากไปหาหมอแล้วไม่รู้ว่าเขาตรวจแบบ มันใช่ไหมในสิ่งที่ แล้วสุดท้ายเราต้องกินยา เหมือนก่อนหน้าที่จะรู้สึกว่าจะมีตัวจี๊ดใช่ไหมจะ หมอจะวินิจฉัยว่า โค้ชไปหาหมอบ่อยมากจริงๆเมื่อก่อนโค้ชจะเป็นคนที่เป็นอะไรนิดหน่อยคือหาหมอจนหมอเบื่อหน้า <laughs> จนคุณหมอเบื่อหน้าจริงๆ เขาบอกว่าโค้ชเป็นไซนัสอักเสบ โดยที่โค้ชกินยาอยู่หลายปีมากค่ะทุกคนกินยาอยู่หลายปีมากตรวจมันก็ เฮ้ยแล้วมันไม่มีอะไรอ่ะแต่รู้สึกว่า เริ่มรู้ตัวละเครียด <laughs> เครียดแล้วเป็นคนที่เราสำรวจตัวเองตลอดไง นู่นนิดนี่หน่อยก็ไปหาหมอนู่นนิดนี่หน่อยก็ไปหาหมอเพราะว่ากังวลนะคะเลยเริ่มมารู้สึกว่าตัวเองเฮ้ยเอาจริงๆกูเป็นโรคกังวลเว้ย <laughs> ไม่ได้เป็นอะไรเลย ไม่ได้เป็นอะไรเลยเพราะตรวจทุกครั้งเลือดดีและล่าสุดนี่ก็ไปตรวจ ร่างกายประจำปีก็คือ สุขภาพทุกอย่างก็โอเคนะคะไม่ได้มีโรคอะไรเลยแต่ว่า มันก็จะเป็นแบบวัยทองนะคะวัยทองเพราะว่า หลายๆคนก็ต้องเจอนะคะแต่รู้สึกว่าใครที่แบบพอเป็นวัยทองแล้วอะไม่มีอาการวัยทองนี่คือโคตรสุดยอดอะแต่โค้ชเจอนะคะแต่ว่า รู้สึกว่าโค้ชปรับตัวได้ นะคะ พอตอนแรกก็กังวลหน่อยรู้สึกกังวลนั่นแหละ นะคะสุดท้ายก็ปรับตัวได้แล้วก็ อาการก็ดีขึ้นนะคะอาการก็ดีขึ้น โค้ชบอกเลยว่าการออกกำลังกายอะค่ะ มันเป็นสุดยอดของการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดค่ะทุกคน จริงๆค่ะนะคะ การที่เราจะดึงดูดอะไรได้นะคะทุกคน ให้ทุกคน <coughs> ให้ทุกคนนะคะ สังเกตนะคะทุกคน พอเราสุขภาพดี ความสัมพันธ์ดี แล้วทุกอย่างมันจะลื่นไหลมาเองนะคะ เพราะว่าจิตใจข้างในเราดีนะคะ ข้างในเรารู้สึกโล่งโปร่งสบาย ไม่อึดอัดนะคะ ไม่อึดอัดไม่กังวล แล้วให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งว่า อะไรก็ตามที่เราไล่ล่า มันมักจะวิ่งหนีเรา มันมักจะหนีเรา อะไรที่เราล่าคืออะไรที่เราปรารถนาอยากได้อยากได้อยากได้นะคะ อยากได้แบบ คือตามหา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 ใช่ไหม เขาก็จะหนีเราหนีเราหนีเรานะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ให้เราไว้วางใจนะ ไว้วางใจโดยการนิ่งให้ได้ โดยการนิ่งให้ได้ แล้วสิ่งนั้นนะคะ เขาจะหยุดรอคุณนะคะ เขาจะหยุดรอคุณ หรือไม่ เราอะค่ะ จะดูดเขาให้มาหาเราแบบง่ายดายสบายสบายนั่นเองค่ะทุกคน เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ขอแค่เรารู้ตัวเองให้ได้ค่ะ รู้ตัวเองว่าจริงๆแล้ว เราปรารถนาอะไร ขอให้ทุกคนลองเอาไปทำดูนะคะ แล้วเห็นผลยังไงก็ทักทายมาคุยกันได้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ